ยินดีต้อนรับสู่ไทรงามนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านสาขาออกมาครอบคลุมพื้นที่น่าจะประมาณเป็นไร่สองไร่เลยก็ว่าได้นะครับ สวยงามมากเป็นธรรมชาติของต้นไทรนะครับ ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ ศูนย์รวมความศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่ามีศาลพระสุพรรณกัลยาก็มีปู่ศรีสุโธก็มีนะครับมีศาลวิบูลย์ลักษณ์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าแม่ไทรงามครับโอ้โหรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยเดี๋ยวจะพาไปนมัสการกัน เดี๋ยวเรามาเสี่ยงโชคกันนะครับ เดี๋ยวจะมอบให้ เอฟ ซี ทุกท่านกัน
ป๊าป๊าร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งทำไม
ให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ